วิธีการใช้ Application Zenyum ขั้นตอนแรกโหลด Application Zenyum สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งใน App Store และ Play Store จากนั้นกดเข้ามาในแอปให้กรอกชื่อที่ลงทะเบียนไว้กับทาง Zenyum กรอกอีเมลและรอรับรหัสผ่านทางอีเมลได้เลย จากนั้นใส่รหัสที่ได้รับและกดเข้าใช้งาน กดเครื่องหมายถูกต้อง หน้าคำว่าฉันได้รับอุปกรณ์แบบใส สิบสอง แล้ว และช่องฉันจะเริ่มการรักษาวันนี้ และคลิกที่ปุ่มเริ่มการรักษา ถัดไปจะเป็นส่วนของการถ่ายรูปฟัน เพื่อให้ลูกค้าและคุณหมอได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของฟันลูกค้าในทุกครั้งของการเปลี่ยนอุปกรณ์ กดถ่ายภาพฟันของท่าน เมื่อจัดเก็บภาพฟันเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นแอปจะเข้าสู่หน้าอัปเดตการรักษาฟัน โดยจะมีวันที่แจ้งเตือนให้ท่านถ่ายภาพฟันเมื่อครบระยะเวลา หนึ่ง อาทิตย์ สามารถเปิดดูแผนการรักษาแบบเต็มได้ที่ช่องนี้ และยังมีข้อแนะนำและเทคนิคต่างๆ ในการจัดฟันใส นอกจากนี้ยังสามารถพูดคุยสอบถามกับคุณหมอหรือทีม Zenyum Customer Care ได้จากในแอป ทั้งนี้ไม่ต้องกลัวว่าคุณจะลืมเปลี่ยนอุปกรณ์ เพราะเรามีการแจ้งเตือนให้คุณทุกๆ สัปดาห์ เพียงเท่านี้ คุณก็จัดฟันใสได้อย่างสบายๆ ไม่ต้องไปคลินิกให้เสียเวลา ง่ายๆ แค่แอปเดียว Zenyum ไทยแลนด์